พอเห็นแบบนั้น มันก็ยิ่งตกใจ แทนที่จะขับช้าลง มันยิ่งบิดเต็มที่ไปเลย จนลืมไปว่าเป็นจุดที่ลงจากสะพาน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปเล่าเรื่องผี ก่อนจะฟังเรื่องผีในวันนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จะว่าไปแล้วคำว่าเลี่ยงเมือง ชื่อก็คงบ่งบอกอยู่แล้วว่า เป็นการเลี่ยงเมือง หลบเลี่ยงรถติดต่างๆนานาสารพัด สำหรับนักเดินทางแล้ว ไม่ว่าใกล้หรือไกล ก็ย่อมอยากถึงที่หมายแบบชนิดไม่ต้องรถติด อยู่บนถนนสายหลักนานๆแน่นอน และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางลัดสุดหลอน ที่เมื่อใดพลบคำเลี่ยงได้ก็ให้เลี่ยงกันจะดีกว่า สำหรับถนนสายนี้ ผู้เล่าขอไม่แจ้งพิกัด แค่บอกได้ว่าเป็นทางเลี่ยงเมืองสายหนึ่ง ในจังหวัดสุพรรณบุรี จุดนี้จะมีทางวิ่งใต้สะพาน และข้ามสะพานเพื่อไปอีกฝั่งหนึ่ง สร้างขึ้นเพื่อความสะดวกสบายในการเดินทางข้ามอำเภอ และหลบเลี่ยงรถติด โดยเฉพาะในเวลาเร่งด่วน แต่ดูเหมือนว่า ในช่วงเวลาที่การจราจรไม่ติดขัดมากนัก ก็ยังมีวัยรุ่นที่คึกคะนอง ขับรถโดยไม่ระมัดระวัง และประสบอุบัติเหตุ บนถนนสายนี้กันอยู่บ่อยๆ ผู้ใหญ่หลายคนบอกเล่าต่อกันมาว่า เป็นถนนอีกสายหนึ่ง ที่มักมีตัวตายตัวแทนเกิดขึ้นเสมอ และเมื่อไม่นานมานี้ ได้เกิดเหตุการณ์สุดสยองขึ้น เป็นข่าวใหญ่ในหน้าหนังสือพิมพ์อยู่หลายวัน เมื่อมีหนุ่มวัยรุ่นควบรถแต่งซิ่ง พร้อมสาวสองคนบนรถ ได้เกิดอุบัติเหตุพุ่งชนท้ายรถบรรทุกบนสะพานแห่งนั้น จนเสียชีวิตยกคัน จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทำให้เพื่อนเราที่มักใช้เส้นทางนี้ในการเดินทางไปเรียน ระหว่างบ้านกับโรงเรียนอยู่เสมอ ถึงกับหลบเลี่ยงเส้นทางนี้ไปพักใหญ่ โดยโอ๊ตเพื่อนของเราได้เล่าให้ฟังว่า เส้นนี้มีตัวตายตัวแทน อุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อย แม่กูเลยบอกว่า เลี่ยงได้ให้เลี่ยงไปก่อน โอ๊ตเป็นว่าอย่างนั้น และดูเหมือนจะหลบเส้นทางนั้นอยู่หลายวัน จนวันหนึ่ง ที่โรงเรียนมีกิจกรรมวันไหว้ครู นักเรียนส่วนใหญ่ต้องมาช่วยกันทำพานไหว้ครู รวมทั้งโอ๊ตด้วย วันนั้นจำได้ว่าเพิ่งผ่านช่วงอุบัติเหตุใหญ่ไปได้ไม่นาน และก็เหมือนแม่ของโอ๊ตยังจะขอไว้ไม่ให้ผ่านเส้นทางนี้ แต่ด้วยความที่กลับเย็นกว่าปกติ เริ่มโพลเพลไกลค่ำ และบ้านของโอ๊ตก็อยู่ไกลกว่าเพื่อนคนอื่น เราเลยบอกให้โอ๊ตรีบกลับ จะได้อ้อมไปเส้นทางอื่นได้ โดยไม่รู้เลยว่า วันนั้นโอ๊ตมันรั้น แอบหนีไปเส้นทางเดิม เพราะว่าอยากถึงบ้านเร็วๆ มารู้จนเช้าวันไหว้ครู ที่โอ๊ตไม่ได้มาโรงเรียน และแม่ได้โทรศัพท์มาลาครู พร้อมกับแจ้งว่าโอ๊ตประสบอุบัติเหตุ ตรงทางเลี่ยงเมืองเมื่อคืนที่ผ่านมา นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ด้วยความที่เป็นวันไหว้ครู พวกเราเลยไม่ได้ไปเยี่ยมโอ๊ตกัน แต่พากันไปอีกวันหนึ่ง ซึ่งเป็นวันหยุด เมื่อแม่ได้ปล่อยให้พวกเราอยู่กันตามลำพัง ในห้องพักคนไข้กับเพื่อน โอ๊ตก็ได้เล่าให้พวกเราฟัง ถึงประสบการณ์สุดหลอนในชีวิตของตัวเอง จนเกือบเอาชีวิตไม่รอด โอ๊ตเล่าให้ฟังว่า ในวันนั้น โอ๊ตขับไปทางเลี่ยงเมือง และมันก็บอกว่า มันขับไปบนสะพาน เพื่อจะข้ามไปอีกฝั่ง เมื่อขับไปจนจะถึงกลางสะพาน จู่ๆก็มีเงาดำเหมือนผู้ชาย รูปร่างสูงใหญ่ วิ่งข้ามจากสะพานอีกฝั่ง มาทางฝั่งซ้ายมือ ที่โอ๊ตขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่ ด้วยความตกใจ มันก็เลยเบรกจนตัวโก่ง แต่ก็นับว่าโชคดี ที่ไม่ถึงกับรถล้มบาดเจ็บอะไร ได้แต่คล่อมรถตั้งสติอยู่สักพัก เพราะมันมั่นใจว่าเห็นคนข้ามถนนมาจริงๆ แต่พอเบรกรถแล้วกลับหายไปอย่างหน้าตาเฉย เหลียวซ้ายแลขวาบนสะพาน แทบจะไม่มีรถตามหลัง หรือว่าสวนทางมาเลย จากที่โพล้เพล้อยู่ ฟ้าก็เริ่มมืดสนิท ทำเอาขาสั่น ก่อนจะบิดเดินหน้าต่อ แบบไม่กล้ามองกระจกมองหลังกันเลย ตอนนั้นใจมันก็ยังคิดว่า คงจะรอดแล้วแหละ เพราะว่าลงมาจนจะถึงตีนสะพานแล้ว แต่ในขณะนั้น จู่ๆโอ๊ตมันก็เล่าว่า ได้ยินเสียงดังใกล้มาก เหมือนกับกระซิบอยู่ข้างหูเลย ว่าให้ขับช้าหน่อย เพราะว่าตอนนั้นมันบิดเร็วมาก แต่เสียงจะมาจากไหนได้ ในเมื่อขับรถมาคนเดียว สักพักมันก็เริ่มรู้สึกว่ารถหนักมาก เหมือนว่ามีใครมาซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองอยู่ ก็เลยลืมตัว หันไปมองกระจกมองหลัง เท่านั้นแหละครับ ชัดเลย มีคนซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของมันมาด้วย เป็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่ ยังดูวัยรุ่น แต่สภาพใบหน้าเต็มไปด้วยเลือด ดวงตาเหลือกถลน ที่ร้ายไปกว่านั้น คือมันจำได้แม่นยำว่า เป็นคนคนเดียวกัน กับที่วิ่งตัดหน้ารถมันก่อนหน้านี้ เพราะว่าเสื้อที่สวมใส่เป็นเสื้อยืดสีขาว ที่เปื้อนเปรอะไปด้วยเลือด และน้ำหนองที่ไหลเยิ้ม ออกมาตามบาดแผลทั่วร่างกาย พอเห็นแบบนั้น มันก็ยิ่งตกใจ แทนที่จะขับช้าลง มันยิ่งบิดเต็มที่ไปเลย จนลืมไปว่าเป็นจุดที่ลงจากสะพาน ซึ่งปกติแล้วจะใช้ความเร็วไม่มาก เพราะว่ารถมันจะพุ่งอยู่แล้ว และขณะที่มันแทบจะหลับหูหลับตาขับรถด้วยความหวาดกลัวอยู่นั้น เจ้าของร่างสูงใหญ่ก็หายวับไป จนรถเบาลง แต่กลับไปวิ่งตัดหน้ารถมันอีกครั้ง คราวนี้ตัดจากซ้ายไปขวา เรียกว่าชนตูมเข้าเต็มๆ ทำให้รถของโอ๊ตถึงกับล้มคว่ำไม่เป็นท่า แล้วถลายไปปะทะกับต้นไม้ที่ข้างทาง เสียงดังสนั่นลั่นถนน ด้วยความที่ทั้งมืดและก็เงียบ แถมยังวังเวงสุดๆ ตอนนั้นโอ๊ตบอกว่าตัวเองรู้สึกมึนมาก แต่โชคดีว่าจะมืดค่ำหรือเวลาไหน โอ๊ตก็ใส่หมวกกันน็อกอยู่ตลอดเวลา หัวก็เลยไม่ได้ฟาดพื้น หรือได้รับอันตรายถึงขนาดกะโหลกแตกอะไร แต่ถึงอย่างนั้นก็ทำเอาแขนหัก มีบาดแผลไปทั่วร่างกายเหมือนกัน หลังจากนั้นมีเพื่อนอีกคนหนึ่งออกปากแซวเหมือนจะทำให้คลายเครียด โดยถามโอ๊ตว่า แน่ใจเหรอว่าเป็นผี ไม่ใช่ว่าใครมาแกล้งนะ แต่กลับกลายเป็นว่าทำให้โอ๊ตมันเครียดหนักกว่าเดิม เพราะถึงกับหันมาหยิบหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง ส่งให้ดู หนังสือพิมพ์ที่เก่าจนกระดาษเหลืองกรอบ พร้อมกับบอกว่าที่มั่นใจ เพราะไปเจอหนังสือพิมพ์เล่มนี้โดยบังเอิญ ที่ห้องฉุกเฉินตอนที่รอทำแผลอยู่ ซึ่งหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์ฉบับนั้น มันเป็นข่าวที่รถยนต์พุ่งชนท้ายรถบรรทุกที่เป็นข่าวดัง ซึ่งผู้ชายที่เป็นคนขับรถนั่น สวมเสื้อยืดสีขาว กางเกงยีน หน้าตาก็ไม่ได้ผิดเพี้ยนไปจากที่มันมองเห็น จากกระจกมองหลังสักนิด แค่คิดก็ขนลุกเกลียวไปทั้งตัว และมันยังเล่าให้ฟังอีกด้วยว่า ตอนที่มันนอนโอดโอยอยู่ข้างทางนั้น จากที่เงียบสงัดอยู่ ก็ไม่รู้ว่าบรรดาสุนัขจรมันมาจากไหน มันเห่าหอนรับการเป็นทอด จนโอ๊ตมันได้แต่สวดมนต์แทบจะไม่เป็นภาษา ภาวนาให้มีใครมาช่วยมัน ให้หลุดพ้นไปจากตรงนี้ให้ได้ มันยังได้บอกอีกว่า ถ้าช้าไปกว่านี้ อาจจะได้เจอผีวัยรุ่นตีนผีนั่นเป็นรอบที่สาม และเชื่อได้เลยว่า คราวนี้ได้กลายเป็นตัวตายตัวแทนของจริงแน่ๆ พวกเราแค่ได้ฟังโอ๊ตเล่า ก็พลอยอกสั่นขวัญแขวนตามไปด้วย บรรดาเพื่อนอีกหลายคนที่ชอบบิดข้ามสะพานเลี่ยงเมือง ต่างก็หันมามองหน้ากัน เหมือนกับจะบอกว่า ต่อไปนี้คงไม่ผ่านไปเส้นทางนี้ตอนกลางคืนอีกแล้ว โดยเฉพาะไอ้โอ๊ต มันบอกว่าเข็ดจนตาย สาปส่งกลับทางลัดสุดหล่อนี่ไปเลย ขอไปตามถนนใหญ่ที่มีไฟส่องสว่าง ทางไม่เปลี่ยว มีรถวิ่งตามท้าย หรือว่าสวนทางมาบ้าง ก็ยังดีกว่าแน่ๆ หลังจากหายดีได้ออกจากโรงพยาบาลมาแล้ว โอ๊ตได้ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุในครั้งนั้น เพื่อความสบายใจ และตั้งแต่นั้นมา มันก็แทบไม่เฉียดกลายไปเส้นทางเลี่ยงเมืองสายนั้นอีกเลย